ไป Kör hårt ใช่ไหม ปวดแขน Kämpa Jason.
Håll i ordentligt hela tiden.
นั่นเห็นไหม Hålla i ordentligt hela tiden, sa han. Han har förslag เนี่ย ไป สู้ๆ สู้ๆ
Okej.
ไป Kör hårt. <laughs> ตะลิตนเนาะ <laughs> เขาพาไปขยกขยอกกับไป <laughs> ตามภาษา โอ้ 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 โอ้ย อ้าว รอบนี้จะล้มไหมอะ เขาจะทิ้งไหม
ไม่ทิ้ง เขาบอกว่าถ้าไม่ปล่อยมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ
นั่นน่ะ อุ้ย โจนาธานกับอันโยว่านี่
สนุกสนานใหญ่เลย ไอ้โซฟาเนี่ยมันจะวิ่งก่อนรถก่อนเรือก็อาจทันละ
คือมันจะให้ โอ้ ตกซะนอ ตกซะนอ โอ้ย เสียวน้ำเด่นเนาะ นั่นน่ะ เสียงวัยรุ่นเขา
ไม่รู้ใครตกเลย
เป็นตาตกแท้ นั่นน่ะ โอ้ย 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 เป็นตาตกแท้ อ้าย
เอา จับ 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 จับ
Jag ska bara sitta i en racerbil.
Ja. Du styr inte. Du har ingen kontroll över styrningen.
จะรอดไหมเนาะ เดี๋ยวก็มือสั่นเหมือนฟิลิป โอ้ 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 hålla ordentligt, hålla. เสียงฮ้องแต่ละคน แบบเสียวๆ กันแบบย่านตกขนาดนี้นะ
กระโดดใหญ่เลย โอ้ย
อุ้ย <laughs> เสียงฮ้องไปแต่ เฮือนน่ะ เฮือนน่ะ
จับไม่อยู่
อย่านะ อย่านะ อย่าตกนะ อย่าตกนะ เจสัน ฮน โอ้ <laughs> เสียง โอ้ย
ทำไมเนี่ยเหรอ
โอ้ย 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 ฮะ ก็มาม่าเสียว เขาจะตกอ่ะ ดูดิ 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 จิมมี่ดู จิมมี่ดู จิมมี่กล้าดูไหม โอ้ย ฮน เจสัน ฮน <laughs> เริ่มรู้สึกว่าจะเหนื่อยกันแล้วนะ
เหนื่อยที่คอแล้ว เดี๋ยวมันก็ตก
<laughs> รอบนี้เสียวมากเลยนี่ เป็นตาตกแท้ โอ้ <laughs> โอ้ย ตก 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 โอ้ย
เหนื่อยกันหมดแล้วไหม
ตกซะเนาะ
ไม่อยู่เลย
เอา เอา ม่วนนะ
เปลี่ยนด้าน
โอ้ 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 เวลามันจะโค้งย่ำแต่ โอ้ โอ้ แต่ละคน ไม่
กระโดดน้ำเลย ตุ้ม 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 ตุ้มเลย
เสียงมันตะบอลอดแท้ เออ เก่ง เก่งว่ะ โอ๊ย ตก ตก
ตายแน่
เออ รอดว่ะ รอด รอดกัน
เมาเนี่ย แล้วตอนนี้
โอ้ย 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 เขาจะเทแล้วนะ เขาจะเทอีกแล้วนะ เอา เอา รอดไม่รอด <laughs> โอ้ เสียวแทน
ใครตกก่อนเลยเนี่ย มันไม่กระแทกเท่าไหร่ไง ถ้ามันกระแทกหน่อยก็
อย่าบอกนะว่าจะตกสุดท้ายนี่ ตกไม่ตก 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 ตกไม่ โอ้ ดวงเตี้ยโอ้ อ้า <laughs> Sista minuten! Sista Minuter, oj, ni klarar inte. <laughs> เป็นไง ไหม สุดท้ายตกจนได้ เอ้ย
จะตกแล้วพ้นละเอง